สวัสดีครับ ผมชื่อ KRITTAPHAT TRAKULTHONGCHAROEN มาจาก ม สี่ศูนย์สี่ เลขที่ สิบ ครับ โดยในวิดีโอนี้เราจะทำเป็น สาม exercise ด้วยกันครับ ก็คือ pull up sit up แล้วก็ push up ครับ แต่ว่าก่อนออกกำลังกายนะครับ เราจะต้อง warm up ก่อน แล้วหลังจากออกกำลังกายเสร็จครับ เราจะ cool down ด้วยท่า สาม ท่าแต่ละท่าเหมือนกันครับ
สำหรับ warm up นะครับ จะมี chest expansions arm circles แล้วก็ torso rotations นะครับ โดยจะโฟกัสเรื่องการหมุนแขน แล้วก็การ stretch ด้านหลังกับตรงส่วนท้องครับ
สำหรับ pull up นะครับ จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของตนเอง อย่างเช่น rhomboids หรือตรงแขน อย่างเช่น biceps แล้วก็ตรงไหล่ อย่างเช่น teres major ครับ ส่วน sit up นะครับ จะช่วยเรื่องคอ แล้วก็เรื่อง abs กับ hip flexors นะครับ จากที่เห็นบนรูปเลยครับ ส่วน push ups นะครับ จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อตรงหน้าอก ตรงไหล่ แล้วก็ตรง triceps ครับ สำหรับท่าออกกำลังกาย post workout นะครับ จะเป็นการ stretches ส่วนใหญ่ครับ ก็ท่าที่เราทำคือ neck stretch shoulder stretch แล้วก็เป็นการยืดขาครับ ส่วนแต่ละท่าเนี่ยครับ เราจะค้างประมาณ สิบ วิต่อข้าง ก็คือถ้าเราทำซ้ายและขวาครับ จะข้างละ สิบ วิ ทั้งสองข้างจะได้ ยี่สิบ วิด้วยกันครับ